อ่าปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี ปฏิบัติมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า ปี
อืม
ไม่ได้ปฏิบัติอานาปานสติเป็นปฏิบัติพุทโธสัมมาอรหังพองยุบ มาเริ่มฝึกดูลมประมาณ สองถึงสาม เดือน ตอนนี้มีอาการร้อนตามตัวและบริเวณใบหน้าเป็นเป็นหายหาย อาการมาจากการดูลมหรือเป็นเพราะวัยทอง
ดูลม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สภาวะพวกนี้ครูบาผ่านมาแล้ว พวกนี้คำถามที่ถามมานี่ ที่ฝึก อย่างพุทโธสัมมาละหังอะไรก็ตาม ยอกพองยุบ <laughs> สิว่าโตดเลยได้บาน <laughs> พองยุบอะไรก็ตามนี่มีพื้นฐานคือสมถะรองพื้นมาแล้ว อ่าพอมาฝึกดูลมเนี่ยแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ ไปได้เร็ว เมื่อก่อนมันจะหนักสมถะ พอเรามาดูลมปุ๊บมันจะได้อะไรไปด้วย ลมคือสมถะบันตัววิปัสสนาคือตัวสติที่แนบกับลมเห็นไหมหายใจเข้าแนบด้วยสติได้สมถะวิปัสสนารวบลงมาอยู่ด้วยกันเลย นี่ นี่จะไปเร็วสภาวะพวกนี้จะเกิดขึ้นเยอะ หัวตึงปวดหัวแน่นหน้าอก ตัวร้อน หน้าชาเหมือนมีอะไรมาไต่โยบเยียบโยบเยียบเนี่ยปากก็จะบวมขึ้นบางที แล้วบางคนใหม่ๆก็จะไอด้วย คอจะแห้งแล้วมันจะไอมันจะรู้สึกคันคอ นั่งดูลมดูลมไปบางคนก็กลัวว่าเออนั่งหลับตาอยู่เดี๋ยวสมาธิมันจะถอนนี่ ไม่จำเป็นนะตัวนี้ ไอไปเลย พุทธองค์ไม่ได้สอนนี่บอกว่าให้หลับตาหรือลืมตา นี่ทำยังไงล่ะมันมันจะไม่ลำบากกายลำบากตาลำบาก จนเกินไปนี่ท่านไม่ได้สอนนี่บอกว่าต้องนั่งหลับตานะต้องนั่งขัดสมาธินะ มือขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายแล้วก็นั่งหลับตานะพุทธองค์ไม่ได้สอนนะ นี่แต่เบื้องต้นต้องอาศัยตัวนี้ก่อนไม่ได้จำกัดด้วยว่าคุณต้องหลับตาหรือลืมตา คุณถนัดยังไงคุณเอาอย่างนั้นเลยอย่างเงี้ยโอ้คือว่ามวนแต่ว่าคุณว่าที่ <laughs> โอ้มาสร้าง